สวัสดีค่ะ ชื่อนัทธัญรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนัทค่ะ ตอนที่ได้อ่านบทภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็จริงๆมีความรู้สึกแบบเอาจริงๆตื่นเต้นนะคะ ได้ได้รับได้รับการแสดงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก พอได้อ่านบทเนี่ยรู้สึกเห็นใจนางเอกมาก ทำไมถึงต้องเลือกชีวิตของตัวเองไม่ได้เลยอะไรเงี้ย คือต้องขึ้นอยู่กับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย ทั้งๆที่วัยตอนนั้นก็น่าจะจะบรรลุภาวะได้แล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้เองเลย คือปราณีเป็นเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยมาก เรียบร้อยแต่ก็แบบก็มีความแก่นๆนิดนึง แต่ว่าด้วยด้วยตัวนั้นเองอ่ะจะเป็นคนที่แข็งแข็งห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำการบ้านหนักอยู่เหมือนกันเวลาเดินเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบมีความเป็นผู้หญิงขึ้นมามากหน่อย คือเป็นผู้หญิงไทยบ้าน ไทยบ้านแล้วก็เป็นสาวที่ใสๆอะค่ะ ไม่ค่อยแบบว่ามีความทานคนสักเท่าไหร่ เป็นเป็นผู้หญิงซื่อๆ แล้วก็มีความรักกับพระเอก เขาเป็นผู้หญิงที่สดใสมากค่ะ สดใสมากด้วยความที่อาจจะเป็นลูกคนเดียว แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองอยู่เหมือนกัน ชอบชอบนั่งฟังเพลง นั่งฟังวิทยุอยู่ในห้อง มีโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบความผู้หญิงผู้หญิงในยุคนั้นนะคะ แล้วก็คือเขาชอบแบบเหมือนกับทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ในยุคนั้นก็จะมีความร้อยลูกปัดเอามาติดหน้าห้องอ่าเป็นแบบมีทำกระทงกระดาษที่แบบว่าช่วยช่วยกันทำความเป็นความเป็นแก๊งตอนนั้น ความเป็นแก๊งผู้หญิงก็จะช่วยกันช่วยกันทำกระทง ช่วยกันติวหนังสือ เวลามีแบบผู้ชายมาจีบอะไรเงี้ยก็เล่าสู่กันฟัง เขียนจดหมาย เขียนจดหมายส่ง ตอนนั้นยังก็ยังมีแค่เพจเจอร์ใช่ไหมคะ เพจเจอร์ แล้วก็อีกอีกอย่างที่มันแบบดูคลาสสิกก็คือการเขียนจดหมายบอกรักส่งกัน บรรยากาศก็แรกๆก็เก่งค่ะ เพราะว่าก็ไม่เคยที่จะแบบมา cast ต่อหน้ากรรมการหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอผู้กำกับแล้วก็กรรมการหลายๆท่านเนี่ยได้แบบได้ถามได้ซักถามอะไรเงี้ยก็ relax ขึ้นค่ะ ก็สบายๆแล้วก็สามารถ cast ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ จริงๆตอนแรกเกรงค่ะ เพราะว่าพี่นุกค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในในโลกโซเชียลอะไรเงี้ย แล้วก็แฟนคลับเขาเยอะด้วย หนูหนูก็แบบเกรงอยู่ว่าหนูจะทำออกมาได้ดีไหม เพราะว่ามันเป็นการแสดงเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าพี่นุกอ่ะเขาก็จะพยายามแบบ relax ให้ไม่ต้องเครียดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอพาชวนคุยชวนเล่นอะไรเงี้ย มันก็เลยก็เลยแบบพอแสดงไปนานๆเงี้ย มันก็เลยเกิดการแบบสนิทสนมกันขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็เลยทำให้การถ่ายทำอะราบรื่นขึ้นไปอีกค่ะ คือทุกคนเป็นกันเองมาก ทีมงานด้วยนักแสดงด้วยค่ะ จริงๆก็ ก็มันเป็นครั้งแรกมันก็ต้องเกรงกันอยู่แล้ว แต่ว่าพอแบบร่วมงานกันไปเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดความแบบเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรอย่างเงี้ยคอยปรึกษาอะไรกันได้เกือบทุกเรื่องค่ะ ก็ ดีมากๆค่ะ รู้สึกดีมาก ให้ตัดผมอ่ะจริงๆไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย เพราะว่าอยากตัดอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยแบบโอเคค่ะ ไม่เป็นไรก็ตัดแล้วก็เพื่อให้งานมันออกมาดีแล้วก็ทำมีมันมีเสน่ห์ของในยุคยุคนั้นอะไรเงี้ยคือเขาก็จะนิยมใส่เอวสูง แล้วก็เป็นคนที่ชอบใส่กางเกงเอวสูงอยู่แล้วค่ะ ก็เลยแบบประทับใจในคอสตูม ซึ่งแบบว่า มันก็ทำให้หนูแบบเปลี่ยนลุคอีกลุคนึงด้วยค่ะ คือเติบโตมากับยุค เก้าสิบ ที่แบบยังมีโทรศัพท์ยังมีตู้โทรศัพท์อยู่อะแล้วก็แบบหยอดเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเสน่ห์มาก คือแล้วก็แบบการละเล่นของเด็กเด็กสมัยนั้นอ่ะ มันก็จะแบบไงมีดีดลูกแก้ว มีกระโดดยาง ซึ่งมันต่างจากสมัยนี้ที่แบบว่าต้องเล่นเล่นในคอมพิวเตอร์เกมจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบประทับใจที่ ก็ดีใจที่แบบว่ายังได้เห็นแบบสิ่งเหล่านั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย ที่ประทับใจแล้วก็ท้าทายตัวเองมากๆ ก็น่าจะเป็น บทดราม่ามากกว่าที่แบบว่า คือเราไม่เคยไปร้องไห้ใคร <laughs> ให้ใครเห็นแบบว่าเยอะขนาดนี้ค่ะ คือคือดราม่าสุดๆเลย แล้วก็เหมือนจะยากด้วย เพราะว่า เพราะว่าเป็นแบบ คือมันต้องใช้อารมณ์ อารมณ์มากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบ คือทีมงานทุกคนอ่ะ ก็คือนั่งนั่งจ้องเลยอ่ะ <laughs> ซีนนั้นอ่ะ แล้วมันก็เลยรู้สึกแบบมีความกดดันมาก แต่ว่าก็โอเคค่ะ ผ่านออกมาได้ดี เพราะว่า ตอนที่เราแสดงเราก็อยู่กับตัวเองมากที่สุด ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องปราณีด้วยนะคะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของนัทเลย แล้วก็นัทเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ทุกๆคนที่ได้รับชมมีความสุข แล้วก็รู้สึกอินไปตามยุคในยุค เก้าสิบ แน่นอน ทำให้ทุกคนคิดถึงแน่ๆค่ะ แล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจทำกันสุดฝีมือมากๆ อยากให้ทุกๆคนนะคะ ไปให้กำลังใจนักแสดงนะคะ ไปชมกันเยอะๆเลย วันที่ เจ็ด กันยายนนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ